สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 3 คิวนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนนะครับก็จะเป็นตัว WA300 รุ่น 3 นะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีข้อดีตรงที่เขาเป็นรถที่มีความดูแลง่ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับดูแลง่ายเกียร์ torque เนี่ยก็เป็นเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยนะฮะเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ วันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันนั้นก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสภาพฝาบุ้งกีของเขานะครับ ก็เรียบเนียนนะฮะอันนี้โค้กไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้โค้กของลูกน้องนะครับโอเคฝาบุ้งกีก็เรียบเนียนนะครับ ไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกีเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะครับ แขนเขินเนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ เนี่ยนะครับ เนียนเลยนะฮะกระดูกหมานะครับตรงเตงนี่ก็เรียบเนียนเลยนะครับ ไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะครับคันนี้มาสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ด้วยนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ท้อนะครับ อย่างที่ลูกค้าหลายท่านรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ รุ่น 3 นะครับ เดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ torque แบบนี้นะฮะลูกเดียวแล้วก็สภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ รุ่น3นะครับเครื่องยนต์ทำงานแน่นดีปกตินะครับควันดงควันดำนี่ไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบนะครับ ชึบ นี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นของ KOMATSU นะครับ 6D 102นะครับเป็นรหัสเครื่องของเจ้าตัว 300 รุ่น 3 คันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ นี่นะครับสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขาเนี่ยก็แห้งๆดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ก็มาสวยพร้อมใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องในฝั่งของหัวฉีดให้ดูด้วยนะครับ นะครับเครื่องยนต์6สูบนะครับแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำงานแห้งดีหมดเลยนะครับทำงานแน่นดีมากๆแล้วก็ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับเนี่ยนะสภาพหัวกงหัวเก๋งก็สวยหมดเลยนะครับ นี่นะฮะคัสทรงคัสซีตัวรถนี่ก็ไม่ผุนะครับเนี่ยลูกค้าดูใกล้ๆนะครับ นะคัสทรงคัสซีตัวรถไม่ผุนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคันนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว300รุ่น3คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะฮะเป็นในส่วนของที่นั่งด้านบนคนขับกันบ้างว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็การขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวรีบไปกันครับก่อนที่ฝนมันจะตกนะครับโอเคไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนคนขับนะครับของเจ้าตัว300รุ่น3คันนี้นะฮะสภาพภายในของเขาเนี่ยก็โอเคเลยนะเนี่ยนะครับ สภาพภายในสวยนะครับด้านลงด้านหลังของเขาเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรเลยนะครับ แล้วก็ control ของเขานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับ control คู่นะครับ นี่นะ control คู่นะครับแล้วก็ feeling พอเรานั่งปุ๊บเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ และเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีเกียร์เดินหน้า4เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองกำลังแขนกันนิดนึงเดี๋ยวกดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเบรกมืออยู่ด้านขวามือนะครับ นะครับก็กดเข้าไป แล้วก็ลากตัวเบาๆให้ดูนะครับ นะก็ลากตัวได้สบายๆนะครับ โอเค test เกียร์กันนิดนึง เกียร์ก็โอเคเลยนะนะครับเหยียบก็ไม่ต้องรอรอบอะไรนานนะครับนี่นะอันนี้เปลี่ยนเกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับก็เข้าได้ครบเลยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับ เริ่มในเกียร์1เลยนะครับ เกียร์ก็ปล่อยตัวเบรกปุ๊บก็ไปเลยนะครับไหลไปเลยนะครับไม่ต้องรออะไรนานนะครับ นะ3นะครับ เนี่ย4แล้วนะครับ นะเกียร์ก็เข้าได้ครบทุกเกียร์นะครับ เข้าครบทุกเกียร์นะครับระบบเกียร์แรงดีปกติใช้งานได้ครบนะครับกำลังแขนก็ดีนะครับ ให้ดูทีหนึ่งนะครับ ข้างนอกมันจะมืดนิดหนึ่งนะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นะฮะ การทำงานก็โอเคเลยนะตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับภายในที่นั่งด้านบนคนขับนะครับของเจ้าตัว 300-3 คันนี้ครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว 300-3 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300-3 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์โทรโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าโทรเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปนะครับพร้อมกับวิดีโอละเอียดของเขาเนี่ยตอนที่เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะฮะคันนี้ก็มาสวยพร้อมใช้นะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA300-3 คันนี้ครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับช่องผมด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ